สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
ก็อาแปร้อยลุงเนาะใช่ไหม เจริญธรรมสองดีค่ะ หนูเป็นศิษย์เก่าสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำค่ะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ นักเรียนกลุ่มที่1ฝ่ายหญิงค่ะ จะแบ่งเป็น2กลุ่ม วันนี้มาทำความสะอาดที่บ้านปฐมอโศกค่ะ ก็จะมีผู้ใหญ่ที่นำพามาเป็นอาปะฝนฟ้านาวาบุญนิยมค่ะ อาแปร้อยลุงค่ะ ก็บรรยากาศในวันนี้ก็มีนักเรียนสัมมาสิกขาทั้งปฐมอโศก Santi Asoke แล้วก็ราชธานีอโศกค่ะ มาประมาณ 20 ท่านค่ะ เพื่อที่จะมาทำความสะอาด คือตอนแรกเรามีแผนก็คือจะมาถูพื้นมาทำความสะอาดพื้นบ้านค่ะ แต่ว่าด้วยมาเห็นหน้างานแล้วน้ำยังอีกประมาณ 25 เซนนะคะ มันค่อนข้างสูง เราก็เลยใช้วิธีการเป็นขัดฝาผนังแทนค่ะ วันนี้ก็น้องๆก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีค่ะ ค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะ แล้วก็น้องๆก็ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันดีค่ะ
Big Cleaning ให้กลับคืน
ค่ะ
พลังน้ำใจ
ค่ะว่าบรรยากาศในวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นกว้างค่ะ แล้วก็จากที่เราเห็นหน้างานกันคือเราไม่ต้องบอกงานกับน้องๆเยอะค่ะ น้องๆก็จะเข้ากันไปคนละมุมนะว่าเราจะขัดฝั่งนี้ก็แบ่งกันไปอะค่ะ น้องๆก็จะรู้หน้าที่กันดีค่ะ
Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
ค่ะ วันนี้เป็นพี่ม.6 ของปฐมอโศกค่ะ บรรยากาศในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็น้องๆตั้งใจทำงานกันดีแล้วก็น่ารักกันมากๆช่วยเหลือกันมีความสามัคคีกันดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วสภาวะธรรมของมอเตอร์นอยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าไม่เบื่อแล้วก็ไม่ขี้เกียจอะค่ะรู้สึกว่าตั้งใจทำงานมากๆค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของพี่ม.6 นะคะ ที่พาน้องๆมาทำงานกันที่บ้านปฐม
ล้างเมืองให้สดใส
ตอนนี้นะคะน้ำบรรยากาศในบ้านก็คือจากเท้าจนขึ้นมานะคะ น้ำจะสูงประมาณ 25 เซนค่ะ เราก็เลยยังไม่สามารถที่จะ ถูพื้นกันได้หรือว่าขัดพื้นกันได้ค่ะ เราก็เลยร่วมกันขัดกันแพงอยู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ อาแปกันนะคะ เจริญธรรมค่ะอาแป
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ วันนี้เราเป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศในวันนี้
บรรยากาศในวันนี้เหรอโอ้ก่อนอื่นเลย ร้อน <laughs> ถึงจะแช่น้ำแต่มันร้อนนะลูกเพราะอากาศไม่ถ่ายเทเนาะ แต่ว่าโอ้เด็กๆให้ความร่วมมือดีมากเลย มาถึงเอาเลย แปรงขึ้นตรงนู้นอ้าวขัดตรงนี้อ้าวตรงนู้นโอ้โหเป็นงานเป็นงาน เด็กๆเป็นงานน่ารักมากค่ะ
แล้วก็รู้สึกสภาวะธรรมเป็นยังไงบ้างคะในวันนี้
โอ้โดยสภาวะธรรมของตัวเองเหรอ มันไม่ได้มีความ ร้อนใจหรือว่ามันไม่ได้มีความรังเกียจหรือว่าไม่ได้มีความอะไรนะคือมันเต็มใจอยากจะมาช่วยกันอ่ะเราเห็นแล้วว่า บ้านเราเนี่ยอย่างน้อยบ้านปฐมอโศกเนี่ยเราก็เคยได้มาอยู่นะมาในพักอาศัยเวลาเรามาบ้านราชใช่ไหมคะแล้วมาตรงนี้เราก็ต้องมาช่วยกันเพราะเราทราบอยู่แล้วว่า ผู้ดูแลเนี่ยอย่างอาเถาเนี่ยเขาก็ทำงานอื่นด้วยไหนจะต้องมาดูแลบ้านให้เราอีกไหนจะต้อง ทำงานในส่วนกลางอีกโอ้ เห็นความเหน็ดเหนื่อยของเพื่อนๆของทุกๆคนที่อยู่บ้านราชนั่นแหละ เรามาจากที่อื่นเราไม่ได้เป็นผู้เผชิญไงเราก็ต้องมาช่วย ร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าแรงงานหรือว่า แรงที่เขาจะมาทำมันก็น้อย เรามาจากที่อื่นเราไม่ได้เผชิญสภาวะแบบนี้เราก็เอาแรงเต็มที่พร้อมใจมาเต็มที่เลย
ค่ะเจริญธรรมค่ะอาปะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศแล้วก็อาปะรู้สึกยังไงบ้างคะ
บรรยากาศรู้สึกประทับใจเด็กๆนะคะเขาช่วยเหลือกันดีค่ะรู้สึกเขาทำงานแบบเบิกบานสนุกสนานเนาะ แล้วก็ คือแต่ว่า วันนี้มันคงไม่เสร็จหรอกเพราะว่าพื้นเรา ไม่ได้ขัดเพราะว่าน้ำมันยังเยอะอยู่
อืม
ที่จริงถ้าน้ำลดกว่านี้นะ เรามาขัดพื้นด้วยเนี่ยมันจะเสร็จไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็ทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจเห็นอาเถาผอมๆมานะ
โอเคค่ะ
<laughs> ก็สงสารนะคุยกับอาสุรเดชอาสุรเดชว่าผมมีโครงการจะ ไปทำความสะอาดอยู่แล้วทั้งบ้าน VIP และบ้านปฐมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่คิดว่าคือใจอานะคุยกับอาเดชนะคิดว่าจะมาพรุ่งนี้
อ๋อค่ะ
แต่พออาเดชบอกว่าเนี่ยตอนบ่ายนี้จะเอาเด็กไปทำบ้าน VIP กับบ้านปฐม
อืม
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะเอาบ้านไหนก่อนบ้าน VIP น่าจะต่ำกว่าบ้านปฐม
อืม
ก็เลยว่าเอาบ้านปฐมก่อน <laughs> ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะค่ะ
ต่ำกว่าน้ำมันก็จะเยอะเนาะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ปัดความทุกข์ร้อนให้มันจางหาย เปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นพลัง คราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี คลีนนิ่งหัวใจ